สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าเรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกานั้น ได้รับการติดตั้งขีปนาวุธครูซ Tomahawk ประจำการในกวมนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางเชิงกลยุทธ์ในแปซิฟิกตะวันตกที่สามารถส่งกำลังทหารเพื่อต่อสู้กับจีนได้สำหรับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกานะครับได้รับการติดตั้งขีปนาวุธร่อน Tomahawk ขณะประจำการอยู่ที่กวม ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางยุทธศาสตร์ในแปซิฟิกตะวันตก กวมเป็นดินแดนที่อยู่ทางตะวันตกสุดของสหรัฐอเมริกา และเป็นที่ตั้งของฐานทัพทหารสหรัฐหลายแห่ง เกาะแห่งนี้อยู่ห่างชายฝั่งของจีนประมาณ 1,800 ไมล์ด้วยกันทำให้เป็นพื้นที่สำหรับการฉายแสนยานุภาพทางทหารของสหรัฐ แม้จะอยู่ในระยะของขีปนาวุธพิสัยกลางของจีนก็ตาม กองทัพเรือสหรัฐได้ประจำการเรือดำน้ำจู่โจมเร็วพลังงานนิวเคลียร์ 5 ลำที่ฐานทัพเรือกวม ประกอบไปด้วยเรือเวอร์จิเนียคลาสรุ่นใหม่ 1 ลำ และเรือลอสแอนเจลิสคลาสรุ่นเก่า 4 ลำ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2567 ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ถูกมองว่าเป็นการตอบสนองต่อการปรากฏตัวทางทะเลที่เพิ่มขึ้นของจีนและภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตก ในการเผยแพร่ข้อมูลก็บอกว่าลูกเรือของกองทัพเรือสหรัฐถูกพบเห็นกำลังบรรทุกขีปนาวุธ Tomahawk ขึ้นบนเรือดำน้ำจู่โจมเร็ว ในส่วนของลอสแอนเจลิสคลาสนั่นก็คือ USS Jefferson City นะครับเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 ที่ฐานทัพเรือกวม เรือดำน้ำลำนี้ถูกมอบหมายให้ประจำการในฐานทัพที่อยู่ที่กวม กองทัพเรือกล่าวว่าเรือดำน้ำจู่โจมเร็ว ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของความเร็วความทนทานในการซ่อนตัวและความคล่องตัวที่ไม่มีใครเทียบเท่าได้ทำหน้าที่เป็นกระดูกสันหลังของกองกำลังเรือดำน้ำของกองทัพเรือสหรัฐเพื่อให้มั่นใจถึงความพร้อมและความคล่องตัวในการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลทั่วทั้งโลก ตามข้อมูลของกองทัพเรือสหรัฐเรือดำน้ำลอสแอนเจลิสคลาสแต่ละลำติดตั้งท่อยิงแนวตั้ง 12 ท่อสำหรับยิงขีปนาวุธ Tomahawk ขีปนาวุธเหล่านี้มีพิสัยการบิน 1,000 ไมล์และสามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้ในน่านฟ้าที่มีการป้องกันอย่างหนาแน่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ระหว่างการโจมตีของสหรัฐเมื่อเร็วๆนี้ต่อสถานที่นิวเคลียร์ 3 แห่งในอิหร่านมีขีปนาวุธ Tomahawk มากกว่า 2 โหลหรือว่าประมาณมากกว่า 24 ลูกนะครับถูกยิงจากเรือดำน้ำสหรัฐอเมริกาโดยพุ่งเป้าไปที่ 2 แห่งในจำนวนนั้นขีปนาวุธเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงประมาณ 75 ชิ้นที่ใช้ในระหว่างการปฏิบัติการยังคงไม่ชัดเจนว่าปฏิบัติการขีปนาวุธเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมการของเรือเจฟเฟอร์สันซิตี้สำหรับการประจำการในแปซิฟิกตะวันตกหรือไม่แต่ในปี 2023 เรือดำน้ำลำนี้ได้เสร็จสิ้นสิ่งที่กองทัพเรือสหรัฐบรรยายว่าเป็นการประจำการตามปกติ 5 เดือนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเรือดำน้ำสหรัฐลำอื่นๆนั้นเคยได้รับการติดอาวุธด้วยขีปนาวุธร่อน Tomahawk ขณะประจำการอยู่ที่กวมรวมถึงเรือดำน้ำนำวิถีโอไฮโอคลาสอยู่อย่าง USS Florida ซึ่งดำเนินการบรรทุกอาวุธแบบเรียกกันว่า Expeditionary Reload ในเดือนกรกฎาคมปี 2024 เรือดำน้ำลำนี้สามารถบรรทุกขีปนาวุธร่อนได้สูงสุดถึง 154 ลูกด้วยกัน มีการรายงานนะครับว่าเจฟเฟอร์สันซิตี้เป็นตัวอย่างของความพร้อมของกองเรือสหรัฐสำหรับปฏิบัติการล่วงหน้านะครับในการที่จะดำเนินการต้านทานของกองทัพจีนนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเขาบอกว่าขีปนาวุธ Tomahawk นั้นจะสร้างความยืดหยุ่นให้ผู้บัญชาการในพื้นที่ในการโจมตีเป้าหมายระยะไกลหรือว่าสนับสนุนกองกำลังปฏิบัติการพิเศษด้วยระบบอาวุธที่มีความแม่นยำร้ายแรงและตอบสนองได้ดีและด้วยเหตุนี้กลายเป็นอาวุธที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนั้นเลือกใช้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการดำเนินการเสริมกำลังเรือดำน้ำติดจรวด Tomahawk ที่ฐานกวมนะครับส่งสัญญาณในการที่จะจัดการกับทางด้านจีนนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateด้วยครับ